ไปในทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดและหาจุดที่ผิดปกติเพียงคนเดียว map Exit สิบ อ่ะโอเคอ้าวนายสวัสดี ไปไหนมาน่ะจะไปไหนหรออ้าวนายเป็นไรทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะ นายเป็นอะไรหรือเปล่าป่วยเป็นไรอ่ะอ้าวนั่งอยู่เฉยเลยอ้าว หอบเหรอโอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเถอะเออมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าตรงนี้เอออันนี้อะไรอ่ะอืมห้ามยืนพิงกำแพงหรือเปล่าตรงนี้มีนะครับ อันนี้เป็นอันแรกคงไม่มีอะไรผิดหรอกเนาะป้ายถูกอันนี้ถูกโอเคอันนี้ถูกต้อง ป้ายนี้ต้องเป็นแบบนี้สีเหลืองเนาะโอเคไป อันนี้ถูกป้ายอันนี้ประตูปิดอันนี้โอเคไป ไปเลยโอเค ทางออกที่ศูนย์ อันนี้โอเคมาถึงของจริงละอ้าวนายคนเดิม อืมอันนี้ห้ามพิงกำแพงเหมือนเดิม ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมนายหน้าตาแบบนี้แมปไม่โหลดเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช่เหรอใช่หรือเปล่าทำไมนายหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่าอาจจะแมปไม่โหลดก็ได้เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นก่อนอืมอันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกอันนี้ถูกมีอะไรผิดปะวะ อันนี้ก็ถูกช่องแอร์เฮ้ช่องแอร์ถูก อันนี้ถูกเนาะ เอองั้นจะไงดีวะอ่ะไปไปไปลองไปดูอืมชายหน้าล่องหนชัดเจน ชายหน้าล่องหนโอ้โหผมไม่น่าเลยผมน่าจะเชื่อใจตัวเองมากกว่าโอ้โห ชัดๆเลยครับผมไปเลยครับชัดๆเลยครับ นักกล้ามไปเลยครับกลับเลยครับกลับทางเดิม นี่เป็นไงโอ้โหอย่างง่ายบอกเลยครับ เออเดี๋ยวผมคงต้องพูดใหม่อีกรอบหึ อันนี้โอเคชายคนเดิม อันนี้มีอะไรผิดหรือเปล่าช่องแอร์ถูกลายเส้นตรงนี้ถูกผมจำได้ เฮ้หน้าตาบึ้งๆอย่างนี้โอเคเนาะ storage maintenance janitor ถูก fire hose อันนี้ถูกไม่สลับกันใช่ไหมโอเคเฮ้หรือว่าตรงนี้ตัวเลขเหมือนเดิมโอเคถูกต้อง กล้องวงจรปิดถูกอันนี้ถูก ข้างหลังตรงนี้ก็อะไรวะ คอนคอสถูกอันนี้โอเคไฟอันนี้ ห้ามพิงกำแพงก็ถูกต้องโอเคไปขอให้ถูกเถอะอย่าผิดเลยคือเหนื่อยมากตรงนี้โอเคถูกต้องไปตรงนี้ชัดๆเลยว่าไม่มีคนมางั้นผมลองกลับไปดูแล้วกัน คนคงไม่ล่องหนหรอกเนาะไปกลับเลย อืม ชัดเลย ถูกต้องโอเคเมื่อกี้แมปไม่โหลดโทษที มาแล้ว นี่ คนมาแล้วนี่อันนี้มีอะไรผิดหรือเปล่าอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกกล้องวงจรปิดมีไฟถูกแนว เออ โอเคนายหน้าละ นายไม่มีหน้าไปดีกว่ามีแต่ผม ไปเลยทางนี้ ถูกโอเคถูกต้องภาพเหมือนเดิมผมหวังว่าไอ้ตรงนี้มันจะไม่เปลี่ยนหรอกเนาะผมไม่ได้สังเกตถ้ามันลึกขนาดนั้นผมก็ยอมแหละครับงานนี้ อันนี้ป้ายสิบถูก อันนี้ถูกต้องแล้ว เออเดี๋ยวขอดูหน้าคนนี้ก่อน นะ โอเค นั่งเหมือนเดิม หายใจเหมือนเดิมแขนเบี้ยวหรือเปล่า อ๋อไม่น่าไม่น่าใช่หรอกมั้งเดี๋ยวขอดูทางอื่นก่อนเนาะ อันนี้ถูกอันนี้ถูก อันนี้ก็ถูกโอเคอันนี้ป้ายถูกถูกสองด้านตรงนี้มีป้ายติดเหมือนเดิมโอเคปะโอเค ถูกไหมเอ่ยโอเคห้าโอ้โหนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วงานนี้ ไปต่อ อันนี้ก็ no เหมือนเดิม หืมคนมาไหมคนมาเหมือนเดิมแต่ว่า กล้องวงจรปิดวงกลมแบบนี้ใช่ไหมไม่มีเงาหรือมีเงาโอ้มันก็มีแหละโอเค อันนี้คนหน้าบ้องแบ้ว หน้าฟื้อบื้อเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ อืมอันนี้เหมือนเดิมแล้วฮะมีดาวเพิ่มหรือเปล่า อ๋อผมจำไม่ได้แฮะขอดูอันอื่นก่อน อันนี้ถูก อะไรผิดหรือเปล่าวะ อันนี้มันก็ถูกแล้วนะไม่มีอะไรผิดเลยนะ หืม เดี๋ยวดูนี่ก่อน maintenance อันนี้ storage ถูกอันนี้ก็ถูกเหมือนเดิมแล้วอันนี้ก็ห้ามใช้คาเมล่าอันนี้ก็โอเคไป เอ้าอะไรผิดอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ เวรกรรมใครๆก็ห้ามลักรถไฟอันนี้อะไรไม่รู้แล้วก็อันนี้ประตู storage เหมือนเดิมชายคนนี้ก็นั่งหอบแดกเหมือนเดิมโอเค อันนี้โอเคอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกทุกอย่างอันนี้ก็ ไฟฮอฟถูกโอเคอันนี้ก็ถูกถูกถูกหมดถ้ามีอะไรผิดนะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอเคปะศูนย์หนึ่งโอเคหนึ่งถูกต้องอ่าผมเจอละตรงนี้ปกติเป็นสีเหลืองใช่ไหมใช่ตอนนี้เป็นสีขาวผิดงั้นกลับเลยครับ หวัดดี เอานายบ๊ายบายไปละโอเคเราจะกลับทางเดิมสองถ้าถูกต้องขึ้นสองนี่ถูกแล้ว โอเคกดไม่เปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยนผมจำได้ เราจะเดินไปทางนี้ต่อทางนี้โอเคเฮ้กล้องวงจรปิดตำแหน่งคนละด้านหรือเปล่าไม่น่าใช่แฮะ อันนี้ถูก train อันนี้หมาน้อยอันนี้สว่างขึ้นหรือเปล่าไม่น่าใช่ นายหน้าบึ้งเหมือนเดิมตาโตเหมือนเดิม มันจะมีอะไรผิดอีกอะ มันก็น่าจะถูกหมดแล้วนะไปดีกว่า เออไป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 ก่อนไปก่อน มันต้องถูกดิเอออย่างนี้สิถูกแล้วโอเคไปต่อไปช่องแอร์มี นายเหมือนเดิมหน้าตาเหมือนเดิมไม่ต้องตรวจแล้วมั้งตัวนี้ อันนี้เส้นเหมือนเดิมเส้นทางเดิม อันนี้ maintenance อ่าผมเจอแล้วแหละมีอะไรผิด มันจะมีป้ายห้ามกล้องวงจรเมื่อกี้ไปก่อนกลับเลยกลับเลยทางเดิมทางเดิมนี่เป็นลูปที่น่ากลัวมากนะผมบอกเลยนะ นี่ขึ้นหนึ่งแล้วเป็นไง อืมบอกเลยนะอ้าวอันนี้นายหน้าตาบึ้งตึงเหมือนเดิมโอเค ผมไม่กล้ากลับทางเดิมเนี่ยตั้งแต่ผิดมานะไปทางนี้ก่อน ศูนย์ป่าวะโอเคสองถูกแล้ว โอเคมาตรงนี้มีอะไรผิดหรือเปล่าเอออันนี้ก็วงจรปิดถูกเหมือนเดิมอันนี้ก็ นายเดินช้าปกติหน้าบึ้งตึงเหมือนเดิมอ่าผมเจอละ อันนี้ประตูมันเปิดข้างในมันมีอะไรไหมก็ไม่มีเอ้าไม่เห็นมีอะไรเปิดทำไมเออไม่ปิดด้วยงั้นกลับทางเดิมไปกลับทางเดิมเลย โอเคนายหอบแดกเหมือนเดิมนะโอเคนะ มากลับทางเดิม มันคงต้องเพิ่ม เออ เพิ่มสาม อันนี้คนพิงกำแพงพูดหลายรอบปกติ อันนี้ปกติ อันนี้ปกติ ปกติ ทุกอย่างปกติ ไฟปกติอะไรมันผิดหรือเปล่านะ คนแม่งเปลี่ยนท่าเปล่าวะ น่าสงสัยมาก นายหน้าบึ้ง อันนี้ผมหวังว่ามันคงจะไม่เปลี่ยนหรอกเนาะ นะ นะ โอเค ถูกแล้วนี่ มันต้องถูกนะ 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 เออ ถูก โอเค เฮ้แปลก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  คนวิ่งเร็วผิดปกติ มันวิ่งเร็วผิดปกติอันนี้ นี่ผิดปกติอันนึงละ ไม่อะไรผิดปกติหรือเปล่า อืม อันนี้ไม่มีผมว่า ผมเห็นคนวิ่งเร็วแปลกๆ งั้นผมขอกลับแล้วกันนะ ผมจะเชื่อในตัวชายคนหอบคนนี้นะ ไป เออ ใช่จริงด้วย คนวิ่งเร็ว มันเล่นถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ไฟ นายวิ่งช้า นายต้องวิ่งช้าแบบนี้สิ เออ มันเดินหรือวิ่งผมไม่รู้เหมือนกัน แอร์ถูก อันนี้ถูก อันนี้ป้ายถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง เอ๊ะ โอเค ไม่เปลี่ยน อันนี้ถูก อันนี้ถูก มันจะมีอะไรผิดได้ไงวะ อันนี้ถูก เอ็ม แซด อันนี้ถูก ป้ายถูก นายก็หน้าหอบเหมือนเดิม ผมเหมือนเดิมเมื่อกี้ โอเค ไป เราจะตรงไปข้างหน้านะครับ ถ้าผิดนะครับ ผมก็น่าจะไปต่อนะ โอเค ถูก เจ็ดแล้ว โอ้โห ไม่นึกว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ย บอกเลยยากมาก ลูกบิดประตูนี่มันปกติใช่ไหมเนี่ย หวังว่ามันจะปกตินะ แต่ว่าขอดูตรงนี้ก่อน สีเหลืองปกติ อันนี้ปกติ อันนี้ปกติ ปกติ เส้นเหลืองปกติ ปกติ อันนี้ปกติ มันจะมีอะไรผิดได้ยังไง เนี่ย อย่างเงี้ย โอ้โห มันต้องแบบเดินไปชิวๆแล้ว เนี่ย โอเค วันนี้พอแค่นี้